ไม่อยากเป็นฝ้ากระตลอดชีวิตนะครับ ต้องรู้ สาม ข้อนี้นะครับ หลายคนถามว่าทำยังไงถึงจะไม่เป็นฝ้ากระนะครับสำคัญที่สุดคือคำว่าป้องกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากงานวิจัยพบว่าเราไม่สามารถรักษาฝ้ากระให้หายขาดได้ เราลดฝ้ากระให้เข้มลงน้อยลงได้ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสูงสุดแล้ว แต่เรายังไม่สามารถรักษาฝ้ากระได้นะครับ ต่อให้ใช้ครีมที่แรงที่สุด เลเซอร์ที่แรงที่สุดก็ยังไม่สามารถรักษาได้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือป้องกัน ให้พิมพ์คำนี้ไว้ใต้โพสต์นี้นะครับ คือคำว่าป้องกันนะครับ ข้อที่หนึ่งคือการป้องกันที่ดีที่สุดคือการหลบเลี่ยงแสงแดดนะครับ ยังไงซะการหลบเลี่ยงแสงแดดคือดีที่สุดอยู่แล้ว เพราะว่าไม่โดนแสงแดดโดยตรงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจำเป็นต้องโดนแสงแดดโดยตรง ยังไงใครก็ทุกคนก็ต้องออกจากบ้านเนาะ ต่อให้นะครับทำโฮมออฟฟิศก็ตาม ยังไงก็ต้องมีโอกาสได้ออกจากบ้านแล้วเจอแสงแดดแน่นอนนะครับ ดังนั้นข้อที่สองคือทากันแดดก่อนออกจากบ้านนะครับ ในปัจจุบันองค์การอาหารและยาเขาอนุญาตให้ทำกันแดดได้สูงสุดตอนนี้สำหรับผิวหน้าคือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะ พี เอ สามถึงสี่บวกนะครับ ดังนั้นเวลาเลือกให้เลือก เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามถึงสี่บวก และถ้าดีกว่านั้นคือให้เลือกที่เขียนว่า ยู วี เอ ยู วี บี ด้วยคือกันได้ทั้ง ยู วี เอ ก็คือป้องกันริ้วรอย ยู วี บี คือป้องกันฝ้ากระ ดังนั้นอันเนี้ยจะช่วยได้ดีที่สุด แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดนแสงแดดครับ กันแดดอย่างเดียวไม่พอนะครับ ควรจะมีร่มพกไว้ด้วยนะครับ ร่มจะช่วยกันแสง ยู วี ได้อีกประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ดังนั้นร่มเน้นสีเข้ม ไม่จำเป็นต้องมีแผ่นกรองแสง ยู วี ก็ได้ เน้นสีเข้มเป็นหลักนะครับ ข้อที่สามสำคัญมากคือหลังจากกลับมาที่บ้านแล้วควรจะต้องทาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดการเกิดเม็ดสีผิว เพราะเราบอกแล้วว่ายังไงถ้ากันแดดไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตาม เมื่อก่อนเราใช้ เอส พี เอฟ สิบห้า เดี๋ยวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ก็ไม่ใช่ว่าจะป้องกันฝ้ากระได้ เพราะว่าถ้ามันกันได้จริงคนไทยจะไม่เป็นฝ้ากระถูกต้องไหมครับ แต่เรายังเห็นเราเองแล้วก็คนรอบข้างเนี่ยเป็นฝ้ากระ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่มีเม็ดสีผิวบนหน้าเราอาจจะใช้ตัวลดเม็ดสีผิวอ่อนๆ เช่นวิตามินซีครีม หรืออาร์บูตินครีมก็ได้นะครับ สำหรับวิตามินซีครีมกับอาร์บูตินครีมเนี่ยมีขนาดให้เลือกมากมายนะครับ แนะนำสามารถหาซื้อได้ตามเคาน์เตอร์แบรนด์ทั่วไป แต่ถ้าเกิดอยากใช้แบบที่หมอทีมใช้ที่คลินิกนะครับ สามารถพิมพ์คำว่าวิตามินซีครีมหรืออาร์บูตินครีมคำใดคำหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวแอดมินไปทักข้อความต่อนะครับ แต่สำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้อยู่ในช่องทางของ Facebook แนะนำเข้าไปสอบถามทีมงานผมที่ LINE at Doctor Team หรือ Inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับ สำหรับความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ จะส่งตรงถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน ถ้าเพื่อนๆกดติดตามใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok หรือ Twitter นะครับ สามารถ search ใน Google แล้วพิมพ์คำว่าหมอทีม Doctor Team จะขึ้นช่องทางให้เพื่อนๆเลือกอย่างมากมายครับ รักทุกคนแล้วเจอกันกับหมอทีมคลิปหน้า สวัสดีครับ